สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สารคดีเสียงของเราในวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับหนึ่งในรถถังที่ได้รับการขนานนามว่า เสือดำ ที่ทั้งงดงามดุดันและทรงพลังที่สุดในยุคนี้นั่นก็คือ K2 Black Panther K2 Black Panther เป็นรถถังหลักสมรรถนะสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเหนือชั้นทั้งในด้านเทคโนโลยี การเคลื่อนที่และพลังในการรบด้วยดีไซน์สีดำด้าน Matte Black อันเป็นเอกลักษณ์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความลึกลับและทรงพลังของเสือดำแห่งป่าเขา มันจึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเปรียบเสมือนสัตว์นักล่าที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ภายนอกของ K2 ถูกออกแบบอย่างสวยงามแข็งแรงพร้อมระบบเกราะป้องกันแบบผสมผสานที่สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อสู้รถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านหน้าและด้านข้างมีการติดตั้งระบบแสดงพิกัดและกล้องตรวจจับความร้อน ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ในระยะไกลแม้ในเวลากลางคืน หากเราเข้าไปชมภายในของ K2 จะพบกับความทันสมัยระดับสุดยอด ห้องบังคับการภายในตกแต่งด้วยไฟเลดสีน้ำเงินที่สะท้อนความล้ำยุคและให้บรรยากาศแบบห้องควบคุมของยานอวกาศ หน้าจอสัมผัสปุ่มควบคุมและระบบนำทางดิจิทัลถูกรวมไว้ในพื้นที่กระทัดรัด แต่ครบครัน ที่นั่งของผู้บังคับการผู้ยิงและพลขับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้สามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบยิงของ K2 ยังสามารถล็อกเป้าหมายโดยอัตโนมัติ ทำให้การยิงแม่นยำและรวดเร็วแม้ในขณะเคลื่อนที่ ด้านหลังของรถถังมีระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์แบบอัตโนมัติ ท่อไอเสียดีไซน์ทันสมัยระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกช่วยให้ K2 สามารถปรับระดับพื้นรถเพื่อรับมือกับภูมิประเทศที่แตกต่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอนนี้คำถามที่สำคัญคือ รถถัง K2 Black Panther มีความเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทย คำตอบคือปัจจุบันประเทศไทยมีความสนใจในการพัฒนาและจัดหารถถังหลักที่มีสมรรถนะสูงเพื่อเสริมศักยภาพทางทหารในยุคดิจิทัล กองทัพไทยให้ความสำคัญกับความสามารถในการป้องกันประเทศ และการสร้างความมั่นคงให้แก่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเหตุนี้ K2 Black Panther จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกจับตามอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนยุทโธปกรณ์ขั้นสูง ซึ่งเล็งเห็นถึงศักยภาพของ K2 ในการเป็นรถถังหลักประจำการในอนาคต ถึงแม้ว่าขณะนี้ประเทศไทยยังไม่มีการจัดซื้อ K2 อย่างเป็นทางการแต่ได้มีการศึกษาร่วมกันระหว่างหน่วยพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของไทยกับพันธมิตร เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆและถ่ายทอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเอง K2 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของอนาคตของยุทธศาสตร์การรบ มันถูกออกแบบให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในสงครามยุคใหม่ที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ K สอง ก็คือความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการของแต่ละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธระบบสื่อสาร หรือแม้กระทั่งเกราะป้องกัน ซึ่งหากประเทศไทยมีโอกาสพัฒนาเวอร์ชั่นไทยของ K สอง ขึ้นมา ก็อาจกลายเป็น K สอง ที เอช ที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของไทยโดยเฉพาะ ลองจินตนาการดูว่าหากในอนาคตกองทัพบกไทยมี K สอง เวอร์ชั่นไทยประจำการเราอาจเห็นขบวนรถถังสีดำขับเคลื่อนไปในสนามฝึกภายใต้ธงชาติไทย ด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคที่ผลิตโดยความร่วมมือของคนไทยและนานาชาติ ในยุคที่ความมั่นคงของชาติพึ่งพาเทคโนโลยีมากกว่าจำนวนกำลังพล รถถังอย่าง K สอง จึงไม่ใช่เพียงแค่ยุทโธปกรณ์แต่เป็นหัวใจขององค์การปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติไทย สุดท้ายนี้รถถัง K สอง Black Panther คือตัวแทนขององค์การบรรจบกันระหว่างความแข็งแกร่ง ความแม่นยำและความงามมันคือเสือดำแห่งสนามรบที่พร้อมจะปกป้องผืนแผ่นดินของผู้ที่ได้ครอบครองมัน หากประเทศไทยมีโอกาสนำ K สอง มาประจำการนั่นอาจเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพไทย ในการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคและศักยภาพที่ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ